นี่มารีวิวตัว tactrix openport นะครับ ใช้กับโปรแกรม techstream นะครับ Toyota ครับคุณภาพศูนย์ Toyota นะครับ ทดสอบกับ Toyota Venza นะครับ สามารถตัวนี้สามารถรันได้ดีนะครับ มีความเร็วนะครับ มากกว่าตัวสาย techstream เยอะนะครับ ตอบสนองได้ดีนะครับ พิมพ์นะครับ เวอร์ชันสามจุดหนึ่งศูนย์สาม นะครับ แต่ก็เราใช้กล่อง tactrix มาต่อนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องหิมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาต่อกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ยังไม่ interface ยังไม่ต่อถูกไหมครับ เราเลือกเป็นตัว openport นะครับ เลือกเสร็จแล้วเราไป Connect นะครับ แต่ว่ามันจะ Connect ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ มันก็จะบอกว่าให้เราต่อกับรถนะครับ แต่เราไม่ได้ต่อกับรถนะครับ มันจะบอกว่ามันมัน Connect ไม่ได้นะครับ อ่า บอกให้ Switch on นะครับ เห็นไหมครับ hds was unable to communicate นะครับ with vehicle นะครับ ต่อกับรถไม่ได้นะครับ มันก็จะแจ้งแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปดูย้อนกลับไปดูตรง interface เห็นไหมครับ นี่คือ interface device software นะครับ ก็คือตัวนี้เรามันสามารถ connect นะครับ ระหว่างตัวกล่อง tactrix กับโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วเราต่อกับรถนะครับ เพราะฉะนั้นคือ